ไอ้บอกนะโอ้ย
ไอ้คนหัวเลขาไป เขาไปตัว
เขาก็เลยว่าไอ้บอกนี่เขาโอ้ย
เลขาไปเขาไปตัวอย่าง
ได้หัวน้ำห้วยเอาใส่
โอ้นี่ อืมแมงอันนี้เป็นว่าแมงอย่างก็แมง แมงซึ้ง
ไปทางไหนล่ะ มันเป็นน้องนี่นี่กะ
ครับตอนนี้ครับผมก็ได้ เดินทางกับหมู่สำรวจมาถึง ปลายยอดม่อน ดอยเลยป่ายางงามขึ้นมาละตอนนี้กำลังจะเป็นทางแยก ที่จะอัน เดินทางไปยังถ้ำประกายเพชรนะแล้วก็ ถ้าจะกลับลงไปตั้งลุ่มก็จะมีทางเลี้ยวซ้าย ลงไปที่จุดจอดมอเตอร์ไซค์ ถ้าตัวสันนี่ไปแล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ ก็จะไป ถ้ำประกายเพชร ซึ่ง ทีมสำรวจจะต้องนอนข้าง จุดใดจุดหนึ่งบนนี้สักคืนหนึ่งแล้วก็ถึงจะเดินทางต่อไป ถ้ำประกายเพชรต้องอ้อมไปตัวสันดอยครับ ซึ่งถ้ามองจากจุดนี้ครับ ถ้ำประกายเพชรจะอยู่ดอยหม่อนปุ้นนะครับก็ นี่ฮะ ระวังนี่ก็รอ นี่ครับ พี่เบิร์ด ก็สีมวยนะครับก็ เดินตัวมาละนะฮะ นั่งพักก่อนครับ
ครับ มองย่าง
อ๋อบอกน้ำ
บอกน้ำ กว่าน้ำมอก
อืม
ถ้าขาดน้ำเนี่ยกินแฟน
ไหนครับอันนี้ นี่ครับโอ้โห
กันน้ำออก
กันน้ำออก
อัน จะออกไงกันนัก
<laughs> เอาหมอกกินได้เนาะ
หมอกกินได้กุ้มได้สองคนนี่กันนี่
มันถูกนี่พี่เบิร์ดนี่ลางานเลยเนาะสองวันติด
วันนี้บอกอีมันถูกหมดได้ไหม
<laughs>
ยา
อ่า
ยังกี่มวยกันเนาะ
อืม
ลงมากินก๋วยเตี๋ยวลำมงได้อยู่
ไม่เจ้าไว้หลังกี้ผมเลย
เป็นยังนั่นน่ะ
เรามีหมดแล้ว ข้าวเหนื่อยนี่ นอนเพ่ ตุดนะ
อันนี้เดี๋ยวสักกำนี้เขาก็แยกกันหน้านี่นะครับเนาะอ่า แล้วก็ถ้า จะไปถ้ำประกายเพชรนี่จะไปนอนข้างประมาณช่วงไหน
เดี๋ยวเย็นว่ะ
เดินค่ำไหนกันนอนท่านเนาะ
ทำนอนฮะนะ
แต่ถ้าจะไปถึงถ้ำประกายเพชรนี่ก็น่าจะเป็นวันพุธ ช่วงบ่ายๆก็ครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแยกละ เดี๋ยว มีไผ่ปิกลงไปครับผมตรงนี้มี หลายอยู่เนาะ อ๋อหลายอยู่ สี่ห้าคนมีอยู่อืมโอเคได้อยู่ ตังบนมีจุดชมวิวอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปยี่นี่ครับไปพอจุด
อ๋อถ้าอันได้ได้ดูวิวอยู่
ไม่มีหอมเตียวลงมาเยอะ
ครับ
สารนั่นนะ
ครับ
พอต้องหลุมลึกมาแล้ว
อืม อ่าตอนนี้มันมีใบไม้อย่างบังเนาะแต่ปุ่นมีแหละ
พูดหมาพูดหมี
โอเค ไปเดี๋ยว อันนี้ทีมงานที่จะต้องไปข้างคืนไปทำประกายเพชรลวงหน้าไว้ก่อนนะครับ อ่า
เดี๋ยวก่อนจะแยกทางเขาไปท่านกำกำอยู่จุด
ฮะ
เดี๋ยวไปอยู่กันท่านกำ
อยู่จุดแยกกัน
แยกกัน
หมูดีกลับบ้านหมูดีกลับบ้าน หมูนี้ก่อนหมูดีเข้าไหนไป
โอเคหมูเข้าในไปก่อนเลยก็ได้
แยกนี้เลยแยกนี้เลย
อ่าแยกนี้เลยผมต้องได้ล้อกัน โอเคครับผม โอเคครับโชคดีนะครับ ขอบคุณเจนะนะครับผม ครับ ครับผม อ่าโบกไม้โบกมือสักหน่อยโบกไม้โบกมือสักหน่อย นะครับขอบคุณเจนะครับทีมสำรวจโอ้โห ครับผม ของเขาเดี๋ยวตัวก้นประมวยไป โอ้โหเยอะมากแมง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม